ทำไม ลุงตันเขามอบให้ความสุขให้คนไทยและคนเชียงใหม่ ทำไม ต้องไปว่าให้เขาด้วยอ่ะ ผม ไม่รู้นะแต่ผมเข้าใจว่าต้องทุกคนอ่ะ คิดต่างกัน แต่วันเนี้ย ผมจะพิสูจน์ให้ทุกคนดู ผม จะพิสูจน์ว่าเกลือของลุงตันคือเกลือบริสุทธิ์ นี่คือปลาช่อน แต่ภาษากำเมืองเรียกว่าปลาหลิม เดี๋ยวดูผม ผมจะคลุก ปลาช่อนกับเกลือของลุงตัน ระหว่างรอปลา กินชากัน จิบชาชิวๆรอ
ยาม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 เร็วเร็วตัวยามยามยาม